โอ้วันนี้นะคะมาเจอกับม้าลายอีกแล้วนะคะ แล้วก็จระเข้แล้วก็ไดโนเสาร์นะคะ นี่นะคะจระเข้ นี่ จระเข้จะมากินไดโนเสาร์นะคะนี่ โอ้ จะมากินไดโนเสาร์ทีเร็กซ์ของเรานี่ค่ะ มีม้าลายนะจะมากินม้าลายด้วยหรือเปล่าคะเนี่ยเจ้า จระเข้ นี่ค่ะ โอ้ ม้าลายขี่หลังเลยค่ะ โอ้ นี่ค่ะ เจ้าไดโนเจ้าจระเข้จะมากินเจ้าไดโนเสาร์ มีม้าลายนะคะเข้ามาช่วยนี่ โอ้ จระเข้จะกิน ไดโนเสาร์ได้หรือเปล่าคะเนี่ย โอ้โห โอ้ พี่จระเข้หนีหนีหนีเอ้ยพี่ไดโนเสาร์หนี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  หนีค่ะหนี แล้วก็มีไดโนเสาร์ตัวใหม่เข้ามา อ๋อเข้ามาช่วยดูสิคะ จะเอาตีนถีบจระเข้ จะเอาตีน นี่ค่ะ โอ้โห ไม่รู้ว่าไดโนเสาร์ โอ้จระเข้กินไดโนเสาร์ไปแล้ว โอ้โห โอ้ เจ้าทีเร็กซ์มาช่วยหน่อยแล้ว โอ้ เจ้าไดโนเจ้าจระเข้นี่ดุร้ายจริงๆเลย นี่แน่นี่แน่ โอ้โห โอ้ยจระเข้จะมากินไดโนเสาร์ พี่ม้าลายช่วยหน่อยค่ะพี่ม้าลาย อือฮึ พี่ม้าลาย โอ้โห โอ้ไดไดโนเสาร์ทีเร็กซ์ โอ้ยหมดแรงเหรอคะ นี่โอ้โหโอ้โห จะหมดแรงไม่ได้นะคะ สู้เขาค่ะสู้เขาค่ะสู้เขานะคะ โอ้ นี่ค่ะ โอ้ อืม ไดโนเสาร์ หนีไปไดโนเสาร์หนีไป โอ้โห จระเข้จะกินแล้ว ยังไม่รู้ตัวอีก นี่มัน ปากพงาบพงาบแล้วค่ะน้องๆ โอ้โห อืม เราจะกินแต่ไดโนเสาร์อย่างเดียวเลย อืม โอ้โห จระเข้ดีใจใหญ่เลย อ่า หากน้องๆนะคะ ชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะน้องๆ บ๊ายบายค่ะ